ทำไมเอวาถึงดูเหมือนมีใบหน้าแบบมนุษย์ใน Avatar 3 นั้นทุกคนไม่ได้มองเห็นเอวาแบบเดียวกันหมดครับแต่ละคนจะรับรู้ถึงเอวาแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับผู้เชื่อมต่อ บางคนเห็นเธอในรูปลักษณ์ของชาวนาวี ขณะที่บางคนอธิบายว่าเธอเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา บางประสบการณ์ก็มองว่าเอวาเป็นต้นไม้ขนาดมหึมา เอวาไม่ได้มีรูปร่างเพียงแบบเดียวครับ เธอถูกรับรู้ผ่านจิตสำนึกของผู้ที่เชื่อมต่อกับเธอ และตรงจุดนี้เองครับที่ทำให้คีรีนี้พิเศษกว่าคนอื่น เพราะว่าการเชื่อมต่อกับเอวาครับไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับชาวนาวีโดยกำเนิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตที่ได้รับอิทธิพลจากมนุษย์ อย่างสไปเดอร์ครับเป็นมนุษย์เต็มตัว แต่ก็ยังสามารถสร้างสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับ pandora ได้ ทูกเป็นลูกผสมระหว่างมนุษย์กับชาวนาวี ส่วนคีรีนั้นเกิดจาก Avatar ของเกรซครับร่างกายที่มี DNA ของมนุษย์ ดังนั้นเมื่อคีรีเชื่อมต่อกับเอวาครับสิ่งที่เธอเห็นจึงไม่ใช่ใบหน้าที่แท้จริงของเอวา แต่เป็นเอวาที่ถูกกรองผ่านจิตสำนึกของคีรีเอง เอวาไม่ได้ปรากฏเป็นมนุษย์เพราะว่าเธอเป็นมนุษย์ครับแต่เพราะว่าลึกๆแล้วคีรีก็เป็นมนุษย์ครับ